เห็นน้อยอ่ะเอามันจะถือให้มะม่วงอ่ะมะม่วงจะถือให้
กอดแล้ว
ก่อนแล้ว
อยากได้ภาพ
เออ
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวให้ภาพทุกคนเลยมา
เออ
อยากทราบว่าเป็นสามีภรรยากันไหม
ต้องการคำตอบนี้
ตอบหน่อย
อันนี้ไว้เป็น
ปริศนาต่อไปนะ
ปริศนาคำตอบ
เดี๋ยวกลับมาตอบเดี๋ยวกลับมาตอบ
ด้วย
ใช่ไหม
อ่ะน้อยคลิปให้ให้เพื่อนด้วยคลิปป่ะ
เอาจากแปดนาทีจะเป็นยังล่ะ
อ่ะโอเค
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับโชคดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ อีกสิบปีข้างหน้าเราเจอกันพี่
โอเค
สิบปีเจอกันยังไม่สาย
ไอดอนไอดอนผม
ครับผมก็ก็เรื่องด้วย
อะไรไหม
นะครับโควิด
ก็ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ น้อยนะครับเอสเอนะครับ ช่องแบกเดอร์นะครับ
อ๋อ
ข่าวจริงประเด็นร้อนนะครับข่าวจริงประเด็นร้อนนะครับสโลแกนของน้องนะครับ นะครับ
นะพี่
เขาเคยทำสายข่าว แล้วก็มาลงพื้นที่นะครับปักหลักอยู่นี่ก็ร่วมหกเดือนนะครับก็มาวันนี้นะครับ ก็มีข่าวด่วนนะครับ ซึ่ง ทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีเรื่อง โควิดมันใกล้ตัวเข้ามานะครับก็ มีทางพ่อแม่ของท่านน้อยเอนะครับเขาก็เป็นห่วงเรื่องโควิด ก็ท่านก็มีอายุเยอะแล้วนะท่านน้อยเจก็เลยต้องเดินทางกลับไปดูแล ก็อย่างเงี้ยครับเหตุการณ์อย่างเงี้ยบางที เราไม่คาดคิดว่ามันจะมาถึงเขาก็ไม่ได้มี กำหนดว่าจะกลับ แต่วันนี้ได้รับโทรศัพท์ ก็เลยต้องกลับด่วน เพราะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมาถ้าเกิด พ่อแม่ไม่สบายมาอย่างเงี้ย
กลับไม่ได้
มันจะกลับไม่ได้ ต้องกลับด่วน ก็อย่างที่เราเห็นอ่ะ ปัญหาพวกเนี้ย ถ้าเรา
มีหลายๆจังหวัดเนาะที่เขาล็อกดาวน์
เพราะว่าเขาป้องกันไงผมก็ถึงบอกว่า ถ้าภายในหมู่บ้านอ่ะ ล็อกตัวเองในหมู่บ้านเนี่ยสิบสี่วันไม่มีใครเข้าใครออก ไม่รับใครเลยแล้วก็ขยับขยับขยายออกไปไงจากจากชุมชนไปตำบลไปอำเภอจังหวัด
จากบ้านก่อน
ใช่เราต้องเริ่มที่บ้านก่อน เริ่มที่กลุ่มพวกเราเนี่ย มันก็จะเร็ว คำว่าเร็วนะหมายถึงว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้เร็วขึ้น เนาะ
เอาไอ้ฝากช่องยูทูบยูทูบใหม่ช่องใหม่หน่อยครับ
คงมีเขาคงลาหมดเกือบจะทุกช่องแล้วเนาะ
ลุง
ก็อาจจะก็อาจจะมีบางช่องนะที่
ฝากช่องใหม่นะครับฝากช่องใหม่
เดี๋ยวเราทำคลิปก่อนไป
ที่น้องไม่ได้ลานะอย่างป้าแตนก็ พอดีน้องก็บอกว่าเขาจะ รอลาป้าแตนด้วยแต่ป้าแตนยังมาไม่ถึง เขาก็เลยรีบกลับเพราะว่า ต้องเดินทางรีบเดินทางเผื่อ ดึกๆมาง่วง คาดว่าคงจะเดินทางไปเรื่อยคงจะแวะจอดพัก ทำทางเหมือนกับตอนที่เราไปนู่นน่ะ ลำพูน
เอาให้เต็มไหมแม่จะให้ขาดนี่เออ
เห็ดบุเป็นลูก
ช่องยูทูบไหมครับฝากให้นะครับฝากให้นะครับ
วันเดียวพัน
ฝากให้นะครับตอนนี้สี่พันสี่สองพันเหรอครับลุงครับ
ให้ลุงพลดันให้หน่อย
ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องป้าคำใสกกอก
อ๋อครับฝากช่องป้าคำใสกกอกด้วยนะครับ
ช่องใหม่ครับช่องยูทูบเปิดช่อง
น้องใหม่หน้า
น้องใหม่ครับ
เปิดช่องใหม่นะครับเปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับนะ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับป้าคำใสกกอก
จ้า
โอ้ยผมสิสิมีแห้งเด้บัดนี้ ผมบ่ต้องรับสายแทนบัดนี้รับเองรถบัดนี้ คุยกันเองเลยบัดนี้
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ก็เชิญไปกินเนื้อย่าง
ครับครับ
หลายหลายช่องก็เริ่มกลับกันแล้ว
ถ้าเราไปจุดนั้นเราก็ต้องไม่ต้องถ่ายเนาะ
จ้า
เพราะว่าเรา
เราเรากินกันนะนะแบบ พี่น้อง
นี่แหละถ้าถ้าเราอยู่กันแบบ มีกฎกติกาที่เรา เราสามารถ
คุยได้
คุยกันได้คุยกันได้คุยกันทุกครั้ง เข้าใจกันมันก็มันก็ดีครับ
เขาจะไม่ได้ว่าเรา
สุดท้ายแล้ว หลายหลายช่องก็กลับกันหมดแล้วเริ่มทยอยกลับเอ๊ะทำไมผมยังไม่กลับ
ลุงจิมมี่จะกลับเหรอ
ลุงจิมกลับสุขึ้นนั่นแหละลุงจิม
ผมไม่กลับเพราะว่าผมจะย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่นี่แล้ว
อันนี้ก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
เดี๋ยวต้องถามเจ้าบ้านก่อน
เอายุพุ่นผมยึดได้ครับ
ยึดเลยค่ะ แม่ยกให้เลย
บ่กลับจังเดียวยุพุ่นผมยึดครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกกกอกสเตชันค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกอกสเตชันค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกอกสเตชันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ทุกคนก็เจอปัญหา มันจะมาเร็วหรือมาช้าทุกคนก็ต้องจากกัน
เนาะมีวันพบต้องมีวันจากเนาะ
ก็ได้ฝาก
งานเลี้ยงมีวันเลิกลา
ข้อคิดให้กับน้องทั้งสองว่า ถ้าการที่น้องนะทำสายยูทูบเบอร์นะมันกับเคยไปสายข่าวมาก่อน ถ้า ที่ไหน เขาต้องการความช่วยเหลือแบบนี้ คือเข้าลงพื้นที่จริงๆเนี่ย ก็ฝากให้น้อง ทั้งทั้งคู่อ่ะ ลงพื้นที่จริงแล้วก็ เสนอ ข่าวที่ตรงไปตรงมา
โอเค
นะ เพราะว่าน้องน้องเขามี วุฒิภาวะแล้วก็ประสบการณ์สูง มันสามารถที่จะ
มันอาจจะมันอาจจะเต็ม
สังคมได้นะครับ ก็พยายามเน้นให้ ให้น้องเขาทำแบบตรงไปตรงมาครับ
สุดท้ายแล้วครับลุงพลเอาเสื้อไปคืนน้องโอม
เสื้ออะไรครับ
นี่แหละครับ
เสื้อใคร
น้องโอมไม่รู้เหรอ เอฟ ซี เขาบอกว่าเสื้อน้องโอม โอเคครับ
เอาเลยเสื้อน้องโอม
ขอบคุณค่ะ